พี่เทงพี่เทงจำเจชิวได้ไหมอ่ะ ชิวเนย ชิวติดทุกจับคดีพ่งข้าววันก่อนนั่น โอ้จำได้เหรอ ลุดมาแล้วเรา พนันแหละกฎหมายเมืองเตย เออให้มีเบี้ยพ่งข้าวกำจับไม่กลายพ่งจูรถได้ จริงไงนะพี่เทงนะเออแค่วันนั้นเดียวเราไปหาหมอเดี๋ยวพี่เทงวันนี้ไม่รู้พันปลือทองเชี่ยม้วนม้วนในพงมั่วดีนี่ แล้วปลือก็ไม่กินยากี่ก้า ยาไรเราอะพี่เทงกี่ก้า ยาตาด อ๋อ มีอยู่หมดแล้ว อ๋อหมดแล้ว ไอ้ยานู่ยัง ยาไร ยาลักตู ยาไรเราอะพี่เทงลักตู ลูกร้อน เอา ไอ้เดี๋ยวไปหาหมอก่อนวะพี่เทงก็หายรู้สึกไม่ดีเลย เอ้าลุงแดงมายืนทำไรลุงนี่เดี๋ยวจนขาหักแน่ ลุงแดงลุงแดงลุงแดงลุงมีก้าวมาบอก ข้าวเลย รถชิบล้อลุงแดงเอามันจนรถสามล้อตายหมดทั้งกันเลย รถสามล้อตายหมดทั้งกัน ไม่รถสิบล้อตายหมดทั้งกัน เออสิบล้อมันตายเลยรถสิบล้อมันกันเยอะนู่น สามล้อเลยตายหมดมึงเข้าใจผิดมึง ไม่ไม่นี่นี่รถสิบล้อตายหมดเลยลุงแดงเออแต่รถสามล้อไม่ตาย รถสิบล้อนั่งมาสองคนตายไม่ตายเลย ไอ้ตายเลยรถสิบล้อ ไม่รู้เหมือนแต่ว่ารถสามล้อไม่ปลื้มจะกี่เดียวเลย รถสามล้อพวงเหรอ ไม่รถบัสนั่นน่ะกันเยอะๆที่รอเติบเติบบอกมันกลับถึงบ้านเดือนเดือนนั่น แรกเลยรถสามล้ออันตายจัด อันจะตายจัดอีกเลยลูกลุงแดงเอ้ย ชนกันเลย จนเหมือนนั่นลูกรังเนี่ยที่จนพื้นนี่กูบ้ามเลยลุงแดง จำได้ไม่ผิดจารณา มึงพี่น้องกี่คนนะก้อย หนุ่ยก็มีพี่น้องสองคนเนี่ยหนุ่ยก็ไปก็แดง เออเป็นพี่น้องกันต้องรักกัน ต้องจ้ามากี้ ตอดติ้นเนี่ยถึงได้จ้ามากี้ เจ้าอะไรก็ต่อติ้นแต่ก็ว่าตอดเตียติ้นจ้ามากี้ โอ้ยเลย จ้าจ้าจ้าหนุ่ยจะพยายามจ้ามากี้ไว้กับน้อง เออ ซึ่งหนุ่ยตามลุงแดงนะตามลุงแดง ทำเลยทำมาได้เลยลุงเต็งทำมาได้คำตอบ จ้าว่าถ้าเราล้างถ้วยจำปื้อล้างไม่ให้มือเปียก ล้างถ้วยก็มือมันต้องเปียกล้างปลื้อมือไม่เปียก ล้างมันต้องเปียกอยู่แล้ว กินแล้วแช่ให้แม่ล้างมันไม่เปียก <laughs> จริงว่าอยู่เองละเออจริง จึงที่เรื่องลุนเดว่าจะไม่วางนี่ก้นจึงตกบ่อยๆ ตึงหน้าก้นเขาแล้วเลย ไม่บอกคนตกบ่อยๆบอกคนมันไม่ได้ตั้งใจเรียน <laughs> จริงไหมลุงเด้งวะเออจริงก็จริงก็ต่อไปนะลุงเด้งไอ้นี่มือปัญหาปัญหานี่เนี่ย มันอะไรที่มันไม่มีก้น มันติดเป็ด มันลาเป็ด มันคือ เอ่อยอม ยอมว่า มันอะไรไม่มีก้น มันยังเป็นเด็ก เอาลงเอาก็ต่อไป ไม่อะไรที่ว่าจำกับเล็ก ไม่กีบตานตา เก่งเว้ยเก่งเว้ยก็มีกิ้ว ก็ต่อไป ตกใจแรงเบาๆจ้ะ ไอ้ได้เอ้ย มีอ่างดองอ่าง มีหูจิวมีตาดีตา อยู่ดีใต้ตีน ห้างจ้องห้างตาที่ตาอยู่ใต้ตีน ยอมไอ้ร้อยคนกูเห็นได้ยินมี จางเยอะมากตายสองตัวอยู่ใต้ตีนจาง โอ้โห Oh no!